สวัสดีครับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอ อ่าเป็นเทคนิคนะครับการเชื่อมเหล็กโดยใช้หน้ากากแบบบ้านๆแบบนี้นะครับเป็นหน้ากากเชื่อมเหล็กทั่วไปนะครับ คือสวมเข้าไปบนศีรษะ นะครับอีกสองมือของเราก็จะสามารถปฏิบัติงานได้นะครับแต่เพื่อนๆก็จะมีปัญหาสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ก็จะมีปัญหาว่าเอ๊ะปิดเนี่ยหน้ากากลงก็จะมองไม่เห็น ต้องเปิดหน้ากากแล้วก็เชื่อมเหล็ก ครับทำการเชื่อม นะฮะเดี๋ยวผมจะหนีบทูบใส่ก่อนนะครับ เอา นะครับตอนนี้ผมยังไม่ทันได้เปิดเครื่องนะครับเชื่อมเหล็กเสร็จปั๊บเอาจับเอา จับเชื่อมเอามองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างมือนึงก็ปิดบ้างเปิดปิดเปิดเอางงทำไงดีเปิดปิดเปิดปิดเอางง เพื่อนๆหลายๆคนก็เลยตัดสินใจ แล้วก็ผู้ ใช้ จะมีหน้ากากอีกชนิดหนึ่งเป็นหน้ากากตัดแสงโดยอัตโนมัติครับราคาก็จะอยู่ที่พันกว่าบาทครับถ้าของดีหน่อยก็ สองพัน กว่าบาท ซึ่งสำหรับเราเป็น มือ สมัครเล่นนะครับเราไม่ได้ใช้บ่อยเป็นอาชีพอะไรแต่ว่า มันก็จำเป็นต้องใช้มันจะมีผมจะมีเทคนิคแนะนำนะครับวิธีเชื่อมแบบง่ายๆครับไม่ได้ต้องใช้วิธีอะไรเยอะแยะมากมายครับก็คือเนี่ยครับเพียงแค่มีถุงมือครับ ตอนนี้ผมจะเป็นคนถนัดขวานะครับถุงมือที่ใช้เป็นถุงมือ ด้านซ้ายครับเทคนิคก็คือ ใส่ใส่หน้ากากเข้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็เราก็เปิดจนหน้าเอ่อใส่ๆเนี่ยไว้ นะครับ แล้วก็ มองไปในตำแหน่งของชิ้นงานครับ ว่าเราจะเล็งไปที่จุดไหนแต่ว่า เทคนิคของผมก็คือว่า ในขณะที่ใส่เนี่ยฮะ อีกมือนึง มือข้างที่ใส่ถุงมือนะครับเรามาจับที่ปลายธูปครับประคองไว้เหมือนกับเล่นสนุกเกอร์ครับ หลายๆคนเคยแทงสนุกเกอร์ไหมครับ นั่นแหละครับ แต่ว่าเราก็จะจับในลักษณะ ที่ว่า ถนัดนะครับแต่ว่าจับตรงปลายครับไม่ให้เกิดการสั่นอย่างเงี้ยฮะ มันจะสั่นใช่ไหมครับเนี่ยผมแกล้งสั่นนะฮะแต่ว่าในการทำปฏิบัติงานจริงก็จะสั่นครับเขี่ยไปเขี่ยโอ้ติดไม่ติดโอ้หน้ากากมองบางทีชิ้นจะจะจี้ใส่ตรงนี้ฮะมันมันโดนตรงนี้โดนตรงนี้บ้าง ตะปูนตะปันจับเลยครับไม่ต้องกลัวมันจะช็อตครับเรามีถุงมือป้องกันความร้อนอยู่แล้ว จับครับจับแน่นๆอ๋อขอโทษครับไม่ต้องแน่นครับจับประคองไว้ครับ เราจะสมมติชิ้นงานอยู่ตรงนี้ฮะ แบบนี้ ครับเราจะจี้ใส่ บริเวณชิ้นงานครับจับประคองแบบนี้ครับ ก็จิ้มลงไปเลยครับ จิ้มลงไปครับจิ้มครับติดดึงออกครับห่างไป ห่างไปก็จี้เข้าไปครับ ไม่ต้องกลัวครับเราใส่ถุงมือไม่ร้อนครับ จับในลักษณะนี้ครับ จับจิ้มจี้จี้ออกครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยแล้วกันครับ นี่ครับเปิดเครื่อง โอเคครับ ไม่ต้องกลัวครับเรามีถุงมือครับ ใส่แล้วครับนะครับจิ้ม ครับติดไปแกะออกครับนี่ครับจะลดอาการสั่นของมือได้เยอะครับ อ่าโอเค นะครับเพราะว่าตรงปลาย ตรงปลายของธูปนะครับจะมี อ่า เราจะเห็นครับ นี่ครับ นะครับสีแดงๆนะครับมันจะ มันจะสามารถแสงตัวนี้จะสามารถผ่านตัวที่กรองแสงนะครับของหน้ากากได้ครับ คือเราเล็งไว้แล้วนะครับเล็งไว้แล้วก็ปิดลงมาครับเราก็สามารถเห็น เห็นได้ครับเห็นเห็นไอ้ตัวปลายแดงๆที่ผมจิ้มเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเราจับในลักษณะนี้เราไม่ต้องกลัวครับจิ้มเขี่ยครับ หาเขี่ย ครับ แม่นยำครับวิธีนี้จะแม่นที่สุดแล้วก็จะง่ายที่สุดครับ นะฮะ สำหรับ ช่างแบบเบสิกแบบผมนะครับผมก็ใช้วิธีนี้ในการเชื่อมเหล็กครับ อ่า ครับวิดีโอนี้ก็คงมีวิธีสาธิต จบวิธีการสาธิตการเชื่อมเหล็กแบบง่ายๆสุดท้ายนี้ขอฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเลิกเริ่มนะครับเริ่มเชื่อมเหล็กใหม่ๆเราไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์แพงมากมายนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ลงทุนไปเยอะเราไม่รู้ว่าเราชอบหรือเปล่ากับมันบางทีก็เป็นการเสียตังค์ไปเราก็ลองใช้แบบนี้ซะก่อนครับ ช่าง <laughs> ทั่วๆไปทุกคนครับต้องผ่านในการฝึกแบบนี้มาก่อนนะครับ ครับ มันไม่ยากหรอกครับแค่ ฝึกฝนบ่อยๆนะครับ เราก็จะสามารถปรับการใช้เทคนิค เทคนิคการเชื่อมไฟฟ้าแนะ อย่ากลัวนะครับแนะนำว่า มันไม่มีอะไรมากครับ มันไม่อันตรายหรอกครับไม่ต้องกลัวนะครับ การเชื่อมไฟฟ้าไม่อันตรายอย่างที่คิดครับเรามีอุปกรณ์ป้องกัน เราก็ รอบคอบอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ยากครับนะไอเหมียวมากวนแล้ว วิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเหมียวสวัสดีครับสวัสดีครับมากวนอีกแล้ว